เครื่องสำรองไฟในปัจจุบันยังจำเป็นอยู่ไหม วันนี้นะคะครีมจะมาให้ความรู้กันหน่อยค่ะสำหรับเครื่องสำรองไฟนะคะที่มีวางขายกันตามท้องตลาดเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในการสำรองไฟนะคะในระยะเวลาหนึ่งเมื่อเกิดไฟตกหรือว่าไฟดับนั่นเองค่ะซึ่งจะทำให้เรานะคะมีระยะเวลาในการทำงานมากขึ้นนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังช่วยให้เราสามารถที่จะเซฟไฟล์งานไฟล์เอกสารหรือว่าไฟล์อื่นๆได้ทันท่วงทีและเขานะคะยังช่วยในเรื่องของปัญหาไฟตกไฟเกินนะคะโดยจะทำหน้าที่ปรับแรงดันไฟฟ้าให้อยู่ในระดับปกติค่ะด้วย Stabilizer หรือว่า เอ วี อาร์ นั่นเองนะคะเดี๋ยวพิมพ์จะยกตัวอย่างสถานการณ์ให้เพื่อนๆเห็นนะคะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราเนี่ยกำลังแข่งขันกีฬา e-sport อยู่แล้วจู่ๆเกิดไฟตกไฟดับหรือว่าไฟกระชากนะคะก็จะทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยดับใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะก็อาจจะทำให้เราเสียคะแนนในการแข่งขันได้หรือว่าจะเป็นสถานการณ์การทำงานนะคะถ้าเราเนี่ยกำลังนั่งทำงานอยู่ปั่น report นะคะหรือว่าประชุมออนไลน์รวมไปถึงตัดต่อวิดีโอที่ต้องส่งลูกค้าหรือว่าส่งอาจารย์แล้วเกิดปัญหาไฟตกกระทันหันขึ้นมาเนี่ยแล้วทำยังไงล่ะคะถ้าเราไม่ได้ save งานก็ save ไม่ทันใช่ไหมคะแต่ว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นค่ะถ้าเราใช้เครื่องสำรองไฟนะคะเราก็จะมีเวลาในการ save งานได้ทันท่วงทีแถมบางรุ่นนะคะเขายังมีซอฟต์แวร์ค่ะในการปิดระบบหรือว่าปิด Windows ได้ทันก่อนที่เรานะคะจะซื้อ ยู พี เอส มาใช้ค่ะก็ต้องดูก่อนว่าเราใช้กับอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราใช้กับคอมพิวเตอร์ใช่ไหมเราก็ต้องรู้ก่อนว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยกินไฟเท่าไหร่หรือว่ามีกำลังไฟเท่าไหร่นะคะเพราะว่าแต่ละเครื่องนะคะก็จะมีขนาด power supply ที่ไม่เท่ากันนั่นเองค่ะและเขานะคะยังมีเว็บไซต์คำนวณกำลังวัตต์คอมพิวเตอร์สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่รู้ว่าคอมของเราเนี่ยกินไฟเท่าไหร่นะคะแต่โดยปกติแล้วนะไม่ว่าจะเป็น พี ซี ตั้งโต๊ะทั่วๆไปรวมกับใช้หน้าจอแล้วเนี่ยการกินไฟของเขาจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ นะคะถึง ห้าร้อย วัตต์ค่ะแต่ว่าถ้าใครนะคะมีคอมเป็น gaming หรือว่าสเปคแบบเล่นเกมจัดเต็มเลยนะการกินไฟเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย วัตต์ขึ้นไปค่ะแล้ววันนี้นะคะครีมก็อยู่กับเครื่องสำรองไฟค่ะของทาง APC นะคะในรุ่น บี เอ็กซ์ สองสองศูนย์ศูนย์ เอ็ม ไอ เอ็ม เอส นั่นเองค่ะซึ่งเขานะคะจะอยู่ในซีรีส์ Back ยู พี เอส ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นสินค้าในเครือ Schneider Electric ค่ะซึ่งเป็นดีไซน์ใหม่สวยหรูเท่และก็ดูดีมากๆเลยนะคะสีของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำล้วนแบบนี้เลยค่ะมีปุ่มเปิดปิดทางด้านหน้านะคะใช้งานง่ายแล้วก็มีไฟแสดงสถานะเป็นสีเขียวตรงนี้เลยนี่ด้านหลังตัวเครื่องนะคะก็จะมีช่องระบายอากาศค่ะที่ช่วยระบายความร้อนช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่องนะคะและเขาค่ะยังมีพอร์ตเชื่อมต่อเป็นแบบ Universal นะคะถึงสี่ช่องด้วยกันมีพอร์ตลงซอฟต์แวร์ตัวดังอย่าง PowerChute Personal Edition ค่ะสเปคตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆเลยนะคะและรองรับการโหลดได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นั่นเองค่ะแล้วก็แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยลูกใหญ่ค่ะสามารถสำรองไฟได้นานนะคะแล้วก็ครอบคลุมทุกการใช้งานของทุกอุปกรณ์เลยค่ะแถมตัวนี้เนี่ยยังสามารถใช้งานได้ดีกับ เอ็น เอ เอส ด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเหตุผลที่ว่าทำไมเราจำเป็นจะต้องมีเครื่องสำรองไฟค่ะ อย่างที่ครีมบอกไปนะว่าเครื่องสำรองไฟเนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อย่างน้อยที่สุดเราป้องกันไว้ก่อน ก็ดีกว่าเกิดปัญหาที่ไม่คาดคิดภายหลังนะคะ และครีมนะคะก็ขอแนะนำเป็น เอ พี ซี Back ยู พี เอส บี เอ็กซ์ สองสองศูนย์ศูนย์ เอ็ม ไอ เอ็ม เอส ค่ะ ตัวนี้น่าใช้นะคะ แล้วก็ต้องมีติดบ้านไว้รับรองไม่เสียอารมณ์ตอนที่เราเล่นเกมหรือว่าทำงานอย่างแน่นอนนะคะ ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท แล้วก็รับประกันให้ สาม ปีเต็มเลย ถ้าเสียนะคะก็เปลี่ยนฟรีให้ถึงบ้านสะดวกสุดๆค่ะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่า ไลน์ แอท เจ ไอ บี Online สั่งครบ สามพัน มีบริการส่งฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ
เพื่อนๆ นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ